สวัสดีครับ วันนี้ไซเพนะครับ พี่การจากไซเพจะมารีวิวเกม Kritika นะครับ ระบบตัวละครหลักนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ ระบบหลักก็คือเนี่ยจะมีตั้งค่า นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ กลับมายังตัวละครหลักของเราหน้าต่างตัวละคร นะครับ แล้วก็ หลักๆเลยคือที่ใช้จะเป็นแท็บบนคือจดหมาย จดหมายเนี่ยเราจะรับ ได้จากระบบ นะครับ โอเค ของขวัญกิจกรรมนี้ก็รับได้แต่ว่าพวกหัวใจอะไรพวกนี้ยังรับไม่ได้เพราะมันเต็มอยู่ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมรับเพชรบวก9แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาดูระบบ จดหมายก่อนเลย แล้วก็มาอัพ skill มาดูระบบ skill นะครับ skill พวกนี้จะเป็น skill ตัวละครนะครับ skill master ช่องเก็บของนะครับ โอเค สัตว์เลี้ยง ยังกระโปงอยู่เลยสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวจะไป ที่ตัวละคร ตัวที่เลเวลมากหน่อยจะได้ดูระบบอื่นเสริมไปได้ ทีนี้มาดูระบบไอ้นี่กัน พวกกล่องจดหมายเนี่ย มันจะทับกันนะ เพราะว่า พวก point พวกอะไรพวกนี้ มันจะใช้ร่วมกันนะครับ หีบสมบัติ เราเปิดได้นะครับ เปิดเลย อันนี้ก็จะเป็นเลเวลของ สมบัติเราอัพได้ นะครับ อัพได้ เราไปที่เวล10ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีวันที่เปิดฟรีตามชั่วโมงอยู่ นะครับ ตามที่ระบบมัน นับไป ก็จะเป็นระบบ อัญมณี อัญมณีนี้ก็จะเสริม status ของตัวละครได้มากเลย ตะกี้ไปรับใส่ตัวอื่นไปแล้ว นะครับ แล้วก็ ระบบ สัตว์เลี้ยง นะฮะเดี๋ยวมาดูระบบ skill กันก่อน เป็นยังไง ระบบ skill เนี่ยเราจะ เรียนได้ก็ต่อเมื่อเลเวลถึงนะครับ แล้วก็จะอัพได้ก็ต่อเมื่อเราใช้บ่อยๆแค่นี้เอง ส่วนช่องเก็บของเนี่ย เรา สามารถตีบวกได้เลย คลิกไปแล้วก็เพิ่มระดับ การเพิ่มระดับเนี่ย คือ จะมีของตั้งแต่ ไม่มีสีแล้วก็มาสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง และสีทองนะครับ จะเป็นระดับนะครับ มีหลอมเสริมส่วนเสริม ตั้งค่าใหม่ก็คือพวก status ข้างในแล้วก็สืบทอดที่เราตีบวกไปแล้วเราจะโยนใส่อาวุธใหม่ที่เรา จะบวกก็ได้ แต่มันต้องใช้ item ที่เรียกว่า item สืบทอด item สืบทอดนี่หาจาก dungeon ได้นะครับ ทีนี้มาดูอัญมณีอัญมณีเนี่ยการใช้เนี่ยก็คือถอดแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย โดยที่ว่า เราเนี่ย สวมใส่อยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่ม status ให้ก็คือ CP ตรงเนี้ย ของตัวละครนะครับ การที่จะตีบวกเนี่ยต้องเอา มาดู ต้องเอาที่เป็นชนิดเดียวกันมาตี ที่มี2อันมาตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบสัตว์เลี้ยงนี่จะเป็นการ เพิ่มค่า status CP ให้เหมือนกันนะครับ โดยการ เพิ่ม status ของเราเนี่ย เราต้องเพิ่มระดับ ให้กับมัน แล้วก็ วิวัฒนาการเนี่ยจะเป็นการ off ค่า ก็เป็น option ของมันที่อยู่ซ้ายมือเนี่ย พลังป้องกัน HP อะไรพวกนั้น ใช้เงินอัพได้นะครับ ใช้เงินอัพไปได้ เอามาดูหน้าต่างสัตว์เลี้ยงกันที่มีอะไรบ้าง เนี่ย สัตว์เลี้ยงมีเยอะแยะเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก โหดๆ ออฟเยอะ นะฮะต้องเติมตังค์ ไม่ก็ต้องสุ่ม ซื้อมา ระบบอุกกาบาตนะครับ อุกกาบาตนี้ก็จะเป็นการใส่เข้าไปเพิ่มค่า status ตัวละครนะครับ เหมือนกัน โดยการที่เราเอา ชนิดเดียวกันมาหลอมด้วยกันนะครับ บวกตีบวกก็คล้ายๆกับอาวุธ ระบบประสานนะครับ ประสานนี่จะเป็นการหลอมอาวุธธรรมดานะครับ เนี่ยอาวุธธรรมดาเนี่ย ให้เป็นอาวุธ อัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แปรรูปนี้จะเป็นการเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ย เราจะได้มาจากการลงดันหาของหรือ เวลต่างๆเนี่ยมันจะได้มานะครับ สร้างระบบสร้างนี้จะเป็นการสร้าง ชิ้นส่วน เดี๋ยวลองสร้างดูโดยใช้ วัตถุดิบที่เราได้จาก การเก็บเลเวลนี่แหละ เนี่ยมันก็จะได้มา เลือกได้นะอันนี้เก็บไว้ อันนี้จะเป็นระบบตีบวกนะครับที่อธิบายไปแล้ว quest นี้จะรับได้ทุกวันมันมี quest ประจำวัน ที่เราสามารถทำได้ทุกวัน แล้วก็ตลาดมืดตลาดมืดนี่จะเป็นการซื้อ item โดย เขาจะสุ่มมาให้ random มานะครับโอเค เดี๋ยว แนะนำเรื่องระบบ ระบบ PVP ระบบ PVP จะเป็น3แบบนะครับลานประลองแล้วก็ตัวต่อตัวแล้วก็ระยะประชิดเดี๋ยวจะ ไปดูในคลิปต่อไปว่าตัวละครตัวนี้มันระดับไม่ถึง โอเค บ๊ายบาย